สะไปดีพี่น้องมือนี้น้องลาไปกับข้าวเนาะพี่น้องพอดีรถตรงเตงะฉันมาเขาออกไปรัดเตาเนี่ยเขาออกไปรัดเตาป้าเจนีอยู่เนาะดนุดนดนุดนดนุดนดุนป้าเจนี่น้องไต่ผักหอมตำละชิตบ,บาทอันนี้คือมียายหอมด่ทางเกจคุณนาะพี่น้องเราปลูกอันนี้ก็สั่งให้เราเด็ดมาให,ให้ใหม่ๆเลยพี่น้องชิตบ,บาทถ้าเป็นยอดอันนี้ก็จะได้กินอยู่กรเป็นลักทั่วโซคัดยาวเหมืเนาะ อืม,นนมกระดูกสาบบาทมืนอีาน่ะมาแกกกระดุกถึงมีหมูบดสีบบาทะบนะคะรฉกได้นช่ไหมีดสิห้าบาทสี่สิบห้าบาทเราจะเอาเข้าไปไม่รู้นะเราไม่ดได้ซื้อเพราะว่าไปตลาดซื้อมากแต่ตู่บพ่อใส่เนาะแต่จะซื้อมาแต่ประมาณสานี้่น คือเขาจะแกงอันนี้กลายเป็นงูกอ่าอันนี้เจ็ดบาทามสิบบาทนะอันนี้สิบบาทงูกสี่สิบบาทคุณน้องก็จะกินได้ประมาณสองคัสหมดมือนี่แหละถ้าไปเฮดกินอีกคนหนึ่งก็คือเหมือน,นกัดตอนเย็นเลยจลัดแลงเลยหมดแล้วเอ,อปาปลาลุ่มคุณน้อง ขาล้างมาแล้วที่้วยามันาละล้างมันอน้าล้างอืมอันนี้ที่มคือว่าเป็นคุณแห้ง โหชิ <collaborate> ้ไข่เอาอกแล้วกรทอกน้ำทิ้มน้ำมาใส่อีกมาเดาขึ้นมาไม่ใช่ไหม ันตอนปรุงพี่น้องไปนีางไปจะใส่กะปิลงนิดนึงนะเพราะว่าเก่งนา่ได้ใส่ข้าวบุอแล้วนางไปจะใส่แบบนี้เลยตีตีให้มันเตะไปใส่เพื่อความนัวความหอมเลย ได่บ่งนัวไปออกไปซืป้อนน้ำมันนัวนปล่งนัว่น้องนะพอด,ดีเอาอันบ่วงนลกวดกวดในแคบมันนะจักอร่อยบบอ,อร่อยเนาะผ่วงนัวมดก้อนมู เรนนาเจะไปใส่มเพ็ดนเนะาเะเากเนเนปจะปลูกแต่ประมาณนี้ละแล้วก็ชิมบนนเป็นนัวได้ติดบ่วงเจ้าค่ะแม่นบอกเด็กข,ขาวๆนะเกลือใส่ละ แช่แล้วจะเกลือนิดนึงเนาะเกลือเอาพักลงโอ้ยหน่อยแล้วมันเนี่ยทีนี้เราเอาพักลงเนาะแกงจืดพี่น้องล้างเลยผักยัำพันล้างเลยกระเด็ดใสน้ำล้างไม่ให็นาเลยสักเออค่อยโบเห็นก็คุณล้างเลย ลงไปถ้ากินกับข้าวเหนียวน้อเหาก็จะให้เพลี้ยมัเพลียมีอย่างนั้นสิน้องอันนี้กินกับข้าวเจ้าแล้วก็ไม่ได้ในะห้เพลี้ยวันถึงน้องพึงกินเพลิดกได้เนาะเหาก็จะได้ใส่มัเพลิดเลยงดเลยกทงเป็นน้ำกัดเลยสิน้อดีต่อสุขภาพบุกินเพลิดเนี่ยที่นี่กันรอแกงซุพี่น้อง เป็นหม้อเลยมันโยกคนคนเอาพักลงลุ่มโบ่ป่ามันสีโบ่โบ่โบ่ผู้อยพักเสร็จ้วมันก็ะยุบลง่มแล้วแล้วพี่น้องนี่ว่ะคุณมิดละตอนนี้เราก็จะกินข้าวันหกสิบไปเจ็ดสิบวันแล้วเนี่ยประมาณนี้บอเหวยกล่องหนึ่งหรมาให้นี่ไหมสิกล่องนึงถ้าประมาณนั้นเราเอามาให้ในแม่กล่องหนึ่ง กินกุญเวยย้อนโดยเฉพาะเลย,ยนะแม่เนี่ยอยากกระตอกกระต่ายกินบุดรีอยากกระตายเป็นยาบรรเทมัน,<อ>ม,นมันเป็นพุงข้นเลยอืมมันยาพุงข้นนั่ง่มันเป็นแบบนี้คือการฮัจจ์ตะวันมันเป็นแบบนี้เคยๆกินเลยฮะคือว่าเคยๆชื่อกินแบบตอนอยู่ห้ามันคือว่าแบบยาแบบกดรย้อนโดยเฉพาะเลยได้เคยเหรอเ <ๆ S 2> คยจังเลย Là phải tới lạt thì phải vẽ bừng năm Nhưng chỉ phải tới lạt nhiều nơi ừ, đấy ngon thế nào Đấy bà ơi, thì nay phải đó Đấy ngon thì phải tới lạt Phải lọ bừng Ngủ xuyên nơi nhanh bà Ngủ nửa bà Chị xăm kho sụp, nó phải vào đời rồi phải, phải. Ừ. đây, bố tiếng คันดาวในตลาดห้าพันไปหาจ่ายจ่ายแบบเป็นเดือนเดือนละพันจ่ายหรอตะลิบไอีกไ่มเสียอ่สุลีบบ๊ะ ใช่ให้มันหอมนะบรรัใบุกิเคยกินได้นคยเหรดื่อะไรเด้อมบ้าสมุดว่าพนองกินพนังกินแล้วก็จ้งเกกินอะกินข้อง่ันเลยนะบางมือกะเฮ็ดไทเฮ็ดมันได้บางมือเขาจะกินเ็ดกเฮ็ดตั้งห้าเฮ็ดตั้งห้าคือยายาคอยูบาลนะ เราไปกินจ่างเรากินเค็มต่อไปต่อกินนล้วกันบมื่ยากเอามือถือกินเค็มเรากินจ่างเนาะอืเรากินในบดเพชรเราก็กินจ่างเาก็กินกินในบดทางไปเลือกที่กินเป็นแห้งไม่ชื้นเนาะเนาะลันได้ก่อนก็ดีเนาะ อ้าแจะไปมากค่ะคนเลือกของกินตั้งแต่ยังน้อยกินข้าวกับอันนะกับทอดไข่อันเลอกกับทอดอันน้ำปูน้ำปลา